The eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past 2 months, following the outbreak of a previously unknown pathogen.
สายตาจากคนทั่ว โลกจับจ้องไปที่เมืองฮาลานใน ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากการระบาดของเชื้อโรคที่ไม่รู้จักมาก่อนหน้านี้
It is not yet clear what has caused this gruesome affliction.
ยังไม่ เป็นที่แน่ชัดว่าอะไรทำให้เกิดโรคร้ายที่น่าสยดสยองนี้
The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall shortly after the outbreak.
กระทรวงกลาโหมรัฐบาลท้อง ถิ่นสร้างกำแพงกักกันโรคหลังจากการ ระบาดโรคในเวลาไม่นาน
The global relief effort's steady stream of supply drops has sustained what few survivors remain in the city.
การส่งเสบียงทางอากาศอย่างต่อเนื่องของ Global Relief Effort ช่วยให้ผู้รอดชีวิตจำนวนไม่มาก นั้นพอประทังชีวิตได้
The Ministry of Defense believes more radical action should be taken to stem the tide of this virus.
ก ระทรวงกลาโหมเชื่อว่า ควร ต้องดำเนินการกระทำอย่างเด็ดขาด
The question is, are there still non-infected survivors in the city as the GRE maintains?
คำถามคือยังมีผู้รอดชีวิตยังไม่ติดเชื้ออยู่ใน เมือง GRE รักษาไว้หรือไม่
And if so, will the ministry still go through with the stated plan to annihilate the city
และ เช่นนั้นกระทรวง ยังจะดำเนินการตาม แผนประกาศไว้ว่า
in an attempt to wipe out the Harran virus once and for all?
จะทำลายเมือง โดยพยายามกำจัดไวรัส ฮารานให้หมด
Whether by way of the virus
สิ้นหรือไม่
or the ministry's proposed plan,
ไม่ว่า จะเพราะไวรัสหรือแผนที่ เสนอ
one thing is certain.
มาโดย
Harran's days
กระทรวงสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือฮารานมีเวลาเหลือน้อยมากแล้ว
are numbered.
นั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mark Kec SoanCC นะครับ ตอนนี้คุณจะมาอยู่ใน Dying Light 1 นะครับ ตอนนี้เราจะมาอยู่ในภาคที่ 2 แล้วนะ เราก็จะมาต่อจากเดิมนะครับ ก็ไปต่อยกับลาฮิมนะครับ ที่ชั้นลอย <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปที่ตึกสำนักงานใหญ่ ไม่ใช่ห้อง โอ้โห เราก็พูดผิดอีกแล้ว
All right, taken care of.
เอาละ ฉันจัดการหมดทุกอย่าง แล้วของง่ายๆ
Piece of cake.
นายมีอะไรให้ฉันทำอีกไหม
What else you got for me?
Well,
เอาละ ฉัน ขอคิดดูก่อนนะ
let me think.
Rahim,
ลาฮิม เธอฉลาดพอ
you are just smart enough to be dangerous, you know that?
นะที่จะก่อ เรื่องอันตรายนะ รู้ไหม โอมาบอกฉันเกี่ยวกับ
Omar told me about your plans for the nest.
วัตถุระเบิดที่นายจะทำ
Explosive charges? Really?
นายพูดจริงเหรอ ฮะ วัตถุระเบิดเหรอ
Explosives? I never said that.
Please.
ผมไม่เคยพูดอย่างนั้น
You can't tell a convincing lie to save your life.
เฮ้ยขอร้องละ นายโกหกไม่ เก่งนะ
I know what I'm doing.
ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอ๋อ
You think you can't die?
เธอคิดว่าเธอจะไม่ตายงั้น สินะ
You're not my mom.
พี่ไม่ใช่แม่ ของผมไม่
No, I'm not.
ฉัน ไม่ใช่
Our mom's dead.
แม่ของเราตายไปนาน แล้ว
So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left.
ดังนั้นน้อง พี่อยากให้ น้องทำดีกับพี่หน่อย เพราะพี่เป็นคนเดียวในครอบครัวของน้องนะ
Especially now that Amir is gone.
You're Jade, right?
คุณคือเจคใช่ไหม
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and
ใช่แล้ว ผมก็อยากจะ ขอบคุณสำหรับสิ่ง ที่คุณทำเพื่อผมแล้วก็บอกว่าผมเสียใจด้วย
tell you how sorry I am for your loss.
แล้วก็ผมเป็นหนี้
I owe you and Amir my life.
บุญคุณของชีวิตของคุณกับอามีน
Yeah, you do.
ใช่คุณพูดถูก
You want to return the favor?
คุณอยากตอบแทนบุญคุณใช่ไหม
Keep my dipshit brother from killing himself.
คอยดูไม่ ให้น้องชายโง่ของฉันทำตัวเองตาย
No explosives, Rahim.
ห้ามใช้ระเบิดนะลาฮิม
So,
So,
แล้ว
is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
พอหรือยังผมจะ
first,
ได้คุยกับแบ็ค เคนไหม
go change your clothes.
ก่อนอื่น เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
I left some new ones for you in your room.
ผมวางไว้ในห้องของคุณ
They're in 194.
Something wrong with what I'm wearing?
อยู่ 194
You need something that fits the job Brecken wants you to do.
คุณต้องใช้ อะไรที่เหมาะสมกับงานที่แบ็คเคนต้องการให้คุณทำ
Call me when you've changed.
ก็คือว่าให้เราไปเปลี่ยนชุดเพื่อทำงานที่เขาสั่งมานะครับ เหมือนกับอันนี้ปะเหมือนเราเป็นนักดับเพลิงเราก็ต้องใส่ชุดนักดับเพลิง เราเป็นนี่ไง194 เราเป็นพยาบาลเราก็ต้องใส่ชุดพยาบาลอะไรอย่างงี้ป่ะ ส่วนนี้เราเป็นนักล่าซอมบี้เราก็ต้องใส่ชุดนักล่าซอมบี้ <laughs> โอเค อันนี้ชุดเดิมของเรานะ มันต่างอะไรจากเดิมเนี่ย ไป
Okay, Rahim, I'm ready.
โอเคละเฮ ม
Where do I find Brecken?
ฉันพร้อมละ จะไปหาลาเคน
Not so fast, 31.
เดี๋ยว ก่อน
If you're going to earn your keep, we have to find out
31 ถ้านายจะอยาก อยู่ที่นี่
if you've got the skills.
นายต้องมี ทักษะเอาละขึ้นมาที่ข้างบนเลย
Get your ass up to the gym. It's on the top floor.
ลงยิม
Just a couple flights up.
<laughs> มาอยู่ชั้นบนสุดขึ้นมาไม่กี่ชั้นเอง
How are zombies like computer?
หลายห้องเหลือเกิน โอ้โห ลงยิม
Rahim, I don't see you. Where are you?
ละฮิมนายอยู่ไหน
Those.
อยู่ใกล้ๆนี่เอง แล้วมึงจะวิ่งไปหาทำไมล่ะเพื่อน Nope. เราก็ซนเหมือนกันนะเนี่ย
Well, what are you waiting for?
เอาละ รออะไรอยู่ ล่ะ
Get over here.
มาเลย กด spacebar ค้างไว้เพื่อกระโดดแล้วก็เกาะสิ่งที่ยื่นออกมา โอเค ไป ค้างไว้ โอเค Let's go
You ought to feel right at home. A crane?
ฮะนายควรรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะ เครนที่อยู่บนเครน บ้านกูไม่มีแบบนี้ กระโดดขึ้นไป หน้าเริ่มมืดแล้ว
Welcome to our gym.
ยินดีต้อนรับสู่โรงยิมของเรา อย่างแรกเลย
First things first,
นายต้อง เรียนรู้วิธีการวิ่ง
you got to learn how to run.
หมายความว่าไงเรียนรู้
What do you mean, learn how to run?
วิธีการวิ่ง แค่ทำตามที่
Just do what I say, all right?
ฉันพูด เข้าใจไหม ตอนนี้กระโดดลงไป ด้านล่างสุดซะ
Jump down to the very bottom.
What are you, nuts?
นายบ้าหรือเปล่า
I'd kill myself.
ฉันก็ตายนะสิ อย่าขี้กลัวไปนะ
Don't be a wimp.
Come on, you can't be serious.
เร็วเข้า <laughs> นายล้อเล่นใช่ไหม ดูนี่ซะ
Watch this.
ไอพี่ชาย วู้ฮู้ขาฉัน ขาฉัน
Rahim? Jesus, don't move!
<laughs> โอ้พระเจ้า อย่าขยับนะ
Get help!
เดี๋ยวใช้ใครมาช่วย ล้อเล่นนะฮะ
Fucking with you.
โอ้
Son of a bitch!
ไอ้บ้าเอ้ย
You can't take a joke?
อะไรนายรับมุกไม่ได้เหรอ เร็วเข้าลงมานี่ได้แล้ว
Come on! Get your ass down here!
Christ on a crutch.
<laughs> อะไรวะเนี่ย กระโดดสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
Holy shit!
โอ้พระเจ้าช่วย
Holy shit!
It's a rush, isn't it?
ลงมาเร็วดีใช่ไหมล่ะ
But don't blow your load just yet.
แต่อย่าเพิ่งลาบเลย ซะละ มันยังมีอีกเยอะ
There's more. To survive outside,
ใช่ไหม มีเยอะเลยเหรอ
you got to take advantage of the terrain.
เพื่อเอาตัวรอดข้างนอกนั่น นายต้องใช้ประโยชน์
Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is,
จากภูมิประเทศ พวกซอมบี้ส่วนใหญ่ห่วยใน เรื่องการปีนป่าย
the better for you. I've got some typical situations
ผม ตั้งสถานที่ไว้ทั่วๆสำหรับ นายแล้วมาดูกันว่านายจะทำยังไงต่อไป
Let's see how you handle them.
เอาละตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่โรงยิมมาซ้อม เรากระโดดลงได้เฮ้ย แน่โซนอีกแล้วเราอะมันลงได้หมดนะเนี่ย <laughs> กระโดด โอเคไป กด C เพื่อ
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages.
หมอบ
Eaters will have a tough time following you.
ลงไปไหนต่อ ไปตรงนู้น แล้วก็เกาะเลย
Try not to slow down once you start running.
พอเริ่มวิ่งแล้ว พยายามอย่าชะลอความเร็วข้างนอกนั้น
Outside, if you stop, you're probably dead.
ถ้านายหยุด นายอาจจะตรีได้ <laughs> อย่าปล่อยปุ่มกระโดด ขณะที่กำลังกระโดดไม่งั้นคุณจะเกาะขอบที่ยื่นออกมาไม่ได้ แล้วมึงมาอะไรตอนนี้เนี่ย น่ะ กูกำลังกระโดดเลยเนี่ย แล้วมึงก็ขึ้นมาพอดีไอเวน กูล่วงเลย เนี่ยกำลังกระโดดปุ๊บเนี่ย ขึ้นมาพอดีเลยไอ้บ้า ไม่เร็วสำหรับมือใหม่ ระดับนี้ละ นี่ไงล่ะ
All right, get up on that scaffold.
เอาละ
And don't fall,
ขึ้นไปที่นั่ง ร้าน
there sure as hell ain't no net.
แล้วอย่า ตกนะ <laughs> มันไม่มีอะไรวะตะข่ายเลยรองรับใช่ไหม เราไปไงต่อวะ อ๋อนี่ไง ก็นั่งร้านนี่
That's my favorite.
ไอ้บ้ากูนี่
Cat grab and muscle up. You won't survive outside for 10 minutes if you can't do that.
ไอเราจับเหมือนแมวเลยนะ ปั๊บ กระโดดไป โอเค ยิงไป ปั๊บ เรียบร้อย เกาะเข้าไป
Good job.
ดีมาก
Okay,
โอเค
time for the real test.
ได้เวลาทดสอบของจริง แล้วกลับไปที่เคนั่น
Get back to the crane. Make use of anything and everything while you run.
แล้วก็ ใช้ประโยชน์จากทุกอย่างในการวิ่งซะ ก็เหมือนกับว่าเราต้องกลับไปที่เคนกันนั่นเอง
Okay, that's enough.
โอเค นั่นพอละ
Serious natural talent, man.
นายมีพรสวรรค์จากธรรมชาติที่เจ๋งเลยทีเดียว
Either that,
หรือไม่นายก็เคยทำมาก่อนแล้ว
or you done this before?
นายเคยทำมาก่อนไหม
Hardly. Closest I ever came to this was running track in high school.
แทบจะ ไม่เลยใกล้ เคียงที่สุดก็คือลู่ วิ่งที่โรงเรียน
Well, then you're a fucking prodigy.
<laughs> งั้นนายก็เป็นอัจฉริยะ
Never seen anything like
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ผมว่าเราอะปิดบังอยู่ ถ้าเราบอกว่าเราเคยทำปุ๊บ มันก็จะรู้ว่าเราเป็นสายลับ <laughs> ไป
What's
นี่ไงล่ะ
happening to me?
เอาละ อยู่ๆก็ของขาด
Oh, shit!
เฮ้ยเคน
Talk to me.
นายพูดกับฉันหน่อย เกิดอะไรขึ้นวะ
Something
มันมีบาง อย่างผิดปกติกับร่างกายรู้สึกของขาดมากเลย
went wrong. Rahim, what just happened to me?
ราฮิม เอาไม้ฉันที
I bet you're having your
<laughs> เอาละจะไปทำได้ เลยว่าอาการของนายเป็นการชักกระตุกครั้งแรก เอาเป็นว่ารีบกลับมานี่ก่อน รีบกลับมาเติม <laughs> เราก็ว่าไปเรื่อยนะ รีบลงไปเลย ถามลาฮิมเกี่ยวกับเรื่องชักกระตุก โอเค ลาฮิมออกมาพอดี มาอย่างรวดเร็ว
Rahim, what the fuck was that?
เฮ้ย ลาฮิมเกิดอะไรขึ้นวะ
Does this mean I'm turning?
ใช้กำลังกายล่างเหรอ
Most likely no.
เฮ้ย ไม่
At least not yet.
ไม่ใช่งั้นหรอก ยังไม่ใช่ ตอนนี้
Seizures remind you that you're infected.
อาการชักกระตุกมัน เป็นการ เตือนว่านายติดเชื้อ
You better go see Dr. Zere though.
แต่นายควรจะไป
He'll check you out, probably give you a shot of antizin.
หาด็อกเตอร์เซเลดีกว่า เขาจะตรวจ อาการนายเอง
Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster.
นายออกไปหาเซเลแล้วก็ไป คุย
He'll gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
กับ ฝ่าย พนาธิการก่อน เขาจะจัดเครื่องให้นายก่อน แล้วก็ค่อยไปหาด็อกเตอร์เพื่อไป นั่งสุมกัน <laughs>
What do you get from a zombie?
เราก็ไปเรื่อยอะนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีของอะไรให้เราปะ ลองตรวจดูกัน
Some kind of winter infection?
เราต้องหาของก่อนนะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห เกลี้ยงวัด ไปลงลิฟต์ ออกกดค้าง <laughs> เอาละ เราก็ไปหาฝ่ายพลาธิการ
Like rats in a cage.
ฝ่ายจัดหาของ <laughs> มันอยู่ไหนวะเนี่ย นู่นไง เราก็วนมาทำไมเนี่ย
Oh,
โอ้ นายเป็นหน่วยสอบในไอสอดแนมคนใหม่เหรอ ลาฮิม
Yeah, that's me.
บอมาบอกฉัน
Name's Crane.
ฉันเองฉันเคน
I'm not gonna bother learning your name till you survive a few days, but
ฉันจะจำชื่อของนายจนกว่านายจะรอดชีวิตได้สัก 2-3 วัน แต่เอานี่
here, this is for you.
ฉันให้นาย
By the way,
ว่าแต่ ที่ The Tower ลือกันว่านายเป็น
word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or medicine.
แค่ตัวถ่วงอีกคน ที่มาต่อแถวขออาหารและยาแอนติซิน
By which I mean, the people here don't much like you,
<laughs> ซึ่ง ใช่ไหม คนที่นี่อ่ะไม่ ชอบ
but don't blame them.
นายแต่อย่าว่าพวกเขา
It's easy to get paranoid when you're isolated.
เลยเขา ก็หวาดระแวงกันอย่างนี้แหละ
And since somebody's jamming communications to the outside,
และเนื่องจาก มีการรบกวนการสื่อสาร
there's plenty of paranoia to go around.
กับภายนอก เลยมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมากมายไปทั่วเมือง
Whole damn city with nobody to call for help but ourselves.
ไม่มีใครขอความช่วยเหลือ นอกจากพวก เราเอง
You bring me some supplies from the airdrop,
ไม่มีใครให้การช่วยเหลือ
and you'll see people change their tunes in a hurry.
<laughs> นำเสบียงและชูชีพมาให้ฉันหน่อย นะแล้วก็เดี๋ยวผู้คนจะมอง
That shit's a game changer. Thanks.
นายใหม่อย่างรวดเร็วเลยล่ะ
Bear that in mind.
ขอบคุณผมจะจำไว้
Listen, is there anything else?
มีอะไรอีกไหม
I'm in a bit of a rush.
ผมค่อนข้างจะรีบหน่อย
Also, if you're looking to get more popular, you can try helping folks.
แล้วก็ นายอยากจะดังมาก ขึ้นมาขึ้นมากใช่ไหม ลองพยายามช่วยเหลือผู้คน ก็ได้
Do a few favors,
ช่วยพวกเขา สักหน่อยแล้วเขา
they might like you more.
อาจจะชอบคุณมากขึ้น
Might even find a woman.
อาจจะเจอสาวๆสักคน ใ ห้นายรู้สึกอบอุ่นใจในยามค่ำคืนก็ได้นะ
Keep you warm at night. <laughs>
ไอ้นาง แม่ เกมมันทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เราก็ว่าไปเรื่อยอ่ะ ก็ดีกว่าเจอใจเกเร <laughs> เราเจอใจเกเร เข้มข้นเลยนะ <laughs> อันนี้จะให้เราออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมเนี่ย รับยาไอดิซินจากด็อกเตอร์ ไป เฮ้ย
Okay, new guy, be careful out there.
โอเค
We've lost too many already.
ไอเด็กใหม่ ระวังตัวข้างนอกนั่นนะ เราเสียคนไปมากแล้ว อุ้ย
Okay, noob.
<laughs> รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี โอเคเด็กใหม่
Semi-trailer on a
เราให้ดรเซเดมตั้งแคมป์อยู่ที่รถพ่วง
left,
ในสนาม
south.
คอร์สล้อมรั้ว อ๋อ
It's Crane, kid.
อยู่ใกล้ๆตึกข้างๆเอง
All right, all right.
โอเค เครนไปได้แล้ว
Just keep moving.
ไม่มีเวลาเดินชมวิวแล้ว <laughs> เหมือนเราย้ำนะ
Take in the sights.
เอ้ย กูเครนนะเว้ย
Noise.
และพยายามจะทำเสียงดังมากเกินไป เสียงจะดึงดูดไอ้พวกซอมบี้ ก็เรียก31ก็ได้นะ จะได้ง่ายๆ อ๋อ อยู่นู่นไง ตามแผนที่เลยเพื่อน ก็วิ่งไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> กระโดดตรงนี้แหละ ปั๊บ เรียบร้อย ในนี้แหละ เข้าเขตปลอดภัยละ ไร้กังวล โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนนะ ไว้ EP หน้าเรามาจัดกันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราได้ทำการฝึกซ้อมนะครับ ก็ปีนตึก นี่ไงปีนป่ายเห็นไหม อย่างที่เขาสอนเรา แล้วก็ ตอนนี้เราก็เตรียมมารับของนะครับ ยาโดบ ก็เดี๋ยวไว้ EP หน้าเรามาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเรามาโดบยากันนะครับ <laughs> ก็ว่าไปนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฉีดยากับด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็ อาจจะมาเจอว่าจะแผนต่อไปจะให้เราทำอะไรต่อนะครับ ถ้าไงผมฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้สนุกนะครับ ยังไงผมฝากแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ จะได้ พากันกาวกาวกันทั่วหน้า <laughs> โอเคครับ ลากันไปก่อนนะครับ ไว้ช่วงหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย